อันนี้
ช่วยป๊าป๊าทำไอ้นี่ หั่น ปอกเปลือกมันฝรั่ง มีดบาดมือ วันนี้หนูจะทำ Bärlauch Suppe ครับ
ทำไมจะคุก คือแบบนี้ ชอบ
มื้อนี้ก็มาตามสัญญานะคะพี่น้องจ๋าเฮาจะมาเฮ็ด Bärlauch Suppe นะคะ โดยฝีมือพ่อบ้านนะคะ ซึ่งที่เฮาจะเตรียมนะคะเฮาก็มี Bärlauch เนาะอันนี้คือล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ Bärlauch ที่เฮาเก็บมาเมื่อนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเฮาก็จะมีมันฝรั่งนะคะ มีหอมหัวใหญ่มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีเนย มีเกลือ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีคนอร์หรือผงปรุงรสอีหยังก็ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ แล้วก็มีนมนะคะ นมจืดนะคะ อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดที่เขาจะเฮ็ดใส่ในการเฮ็ด Bärlauch Suppe มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเขาจะมีวิธีการเฮ็ดแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะเขาจะต้มมันฝรั่งก่อนเนาะ เขาจะต้มแค่10 นาทีนะคะสำหรับมันนะคะ หลังจากที่รอมันฝรั่งต้มนะคะเขาก็จะมาหั่นนะคะ หอมใหญ่ค่ะ เขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะเขาใส่หัวใหญ่ๆนะคะ หัวหนึ่งก็พอนะคะ กระเทียมนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น Bärlauch เป็นชิ้นน้อยๆนะคะ ไว้ถ้าตำนะคะ
Papa.
ตอนนี้ก็แย่งกันตัดนะคะ คุณผู้ชม
Voll mit Alex, was da nicht da sind, gell? Alex und die
เอาตัดลูกตัด ระวังมือหนูนะ เก่งจังเลย ระวังหนีบมือหนูนะ อาโว
นี่
อ่าฮะ <laughs> อันสุดท้ายไม่ตัดเอาแล้วเสร็จแล้วก็ตำใช่ไหมป๊าป๊า อันนี้ต้มครบ10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาเอาออกค่ะ หลังจากต้มครบ10 นาทีแล้วเขาก็เอาเทน้ำออกนะคะ หลังจากเทน้ำออกแล้วเดี๋ยวเขามาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อันนี้เขาก็ใส่น้ำมันลงไปในหม้อนะคะเขาตั้งหม้อขึ้นอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเนยนะคะ ใส่เนยจืดลงไปค่ะ เนยจืดที่ใส่นะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เฮ็ดไฟอ่อนนะคะพี่น้องจ๋า ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ
Garlic and onion.
อ่าฮะ เอากระเทียมนะคะ กับหอมใหญ่ที่เขาซอยไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ
A little bit brown, not too brown.
โอเค เฮากะคนทุกอย่างนะคะ เจียวทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นสีเหลืองจักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วใบกระเทียมที่เขาหั่นนะคะเขาก็ตำเลยค่ะ <laughs> วันนี้ป๊าป๊าตำคล่องมาก <laughs> ตำแค่นี้ก็พอค่ะพี่น้องจ๋าตำหน่อยๆนึงนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเทลงหม้อเลยนะคะ หม้อที่เราเจียวกระเทียมกับหอมแดงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอามันฝรั่งนะคะ ที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ เทลงไป เอามันฝรั่งเทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน มันฝรั่งที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะเราก็เทลงไปเลยนะคะ
One more.
เดี๋ยวเราจะคั่วให้ทุกอย่างยุบเข้ากันแล้วก็มีกลิ่นหอมดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะคะ
1 liter.
โอเค เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป1 ลิตรนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ คนอร์ก่อนค่ะ คนอร์นะคะเราใส่2ก้อนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปเราใส่น้ำลิตรหนึ่งนะคะ เราจะได้น้ำซุปที่นัวนะคะ เพื่อน้ำซุป Bärlauch นะคะ ที่นัวนะคะเราใส่คนอร์ลงไป2ก้อนเลยนะคะ
Okay.
เสร็จแล้วนะคะรอให้หม้อเดือดนะคะตอนนี้เราเร่งไฟแรงเร่งไฟกลางได้นะคะประมาณ15นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันใหม่นะคะ หลังจากต้มมาได้15นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเติมนมลงไปนะคะ
200.
200มิลลิลิตร
Mhm.
โอเค เติมนมจืดลงไปนะคะ200มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เป็นเกลือนะคะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นพริกไทยนะคะเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวก็ได้นะคะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วที่นี่นะคะเราจะ ใส่เครื่องบดนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้มเขาเปื่อยดีแล้วนะคะเขาก็จะใส่เครื่องบดนะคะ โอเค finish
Mhm.
เขาก็บดแค่นี้นะคะละเอียดนี่นะคะเขาก็จะบดทุกอย่างก็จะละเอียดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาจะต้มต่ออีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราสามารถปรุงรสด้วย ซอสแม็กกี้นะคะหรือว่าเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ เพิ่มเติมความนัวเข้าไปได้อีกนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะต้มต่ออีก5 นาทีนะคะเพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ Bärlauch Suppe ของเรานะคะสามารถกินกับขนมปังต่างๆได้นะคะอันนี้นะคะเรามีขนมปังกระเทียมเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังกระเทียมนะคะไปย่างในหม้อ air fry เนาะเพื่อให้เหลืองนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกินคู่กับ Bärlauch Suppe ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ Bärlauch Suppe ของเราจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าหอมมากๆนะคะ แซ่บค่ะ น่าอร่อยมากป๊าป๊า ว้าว อะไรนะ
Kohlrabi.
โคราบีเหรอ อร่อยไหม โคราบีอร่อยไหม อร่อย อันนี้ก็จะเป็น มีแอปเปิลนะคะแล้วก็มีหัวโคราบีนะคะแครอทแล้วก็มีขึ้นฉ่ายนะคะแล้วก็มีกระเทียมนะคะขนมปังกระเทียมเนาะ อันนี้นะคะ ป๊าป๊าจะกินกับ
Reste,
ซุปแบเหล่านะคะนี่ Bärlauch Suppe ของป๊าป๊านะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มักขนมปังกระเทียมนะคะเราก็สามารถดัดแปลงขนมปังอย่างอื่นได้นะคะที่มากินคู่กับ Bärlauch Suppe นะคะ อร่อยไหมลูก น้องอเล็กเพิ่นมักเอาขนมปังจ้ำ กับซุป
Ach so.
<laughs> จ้ำจ้ำจ้ำอือหือ
So schau.
เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้นี่ เพิ่นมากินจังซี่นะคะนี่อันนี้ก็เป็นซอส Bärlauch Suppe นะคะ ที่เฮาเฮ็ดไว้มื้อนั้นเนาะเฮาก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เสร็จแล้วเฮาก็สามารถกินเคียงนะคะ จิ้มกับผักสดต่างๆได้นะคะ ตามเฮามักเลยนะคะ หรือกับขนมปังหรือกับขนมนะคะ ก็ได้แล้วแต่เนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังของเฮานะคะ อร่อยไหมลูก Bärlauch Suppe ป๊าป๊าอร่อยไหม อือฮึขอบอกว่าน้ำซุปนะคะ Bärlauch Suppe ของป๊าป๊าน่ะนัวมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีรสดีนะคะ หรือมีข้างนอกของบ้านเฮาเอาใส่ก็ได้นะคะ เขาก็จะเพิ่มความหอมอีกนะคะ ทุกอย่างที่เฮ็ดนะคะ ใส่ลงไปในBärlauch Suppe ของเฮาก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรสชาติผู้ใดมักรสชาติแบบไหนก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามที่มักเลยนะคะ เขาจะมีกลิ่นโดดเด่นของเขาคือกลิ่นกระเทียมนะคะ กลิ่นกระเทียมป่านะคะ หรือว่ากลิ่นแบเหล่านะคะแล้วตามด้วยความมันความหอมของเนยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมนะคะเค็มนิดๆนะคะ ซึ่งกินกับขนมปังเป็นอย่างที่แซ่บมากๆนะคะ อันนี้โคลาบี้นะคะ
Gut Baba, gut Baba.
Gut, ja.
อันนี้ขนมปังกระเทียมของแม่จ๋าชิ้นนี้จะนิ่มๆนะคะ อันนั้นอะไรแอปเปิ้ล สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
Kapisham.
ยกมือสองข้างด้วยสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้แดดออกเดี๋ยวอาจจะเข้าป่าไปเก็บแบะเหล่าอีกไปไหม
อือฮึ
กินกับผักสดกระแสบนะคะ ซอสแบะเหล่าของเรานะคะ